ครับปกติแล้วคุณธนวานอยู่บ้านชอบทำงานบ้านปะ
ค่ะ ไม่ได้ชอบหรอกแต่ต้องทำ
ต้องทำใช่ไหม
ใช่ มันเป็นแบบอัตโนมัติเลยเพราะไม่ทำแล้วใครจะทำ
ทำอะไรบ้าง
ก็ทำหมดเลยกวาดพื้นถูพื้น
ขัดห้องส้วม
อืมมีบ้าง
มีบ้างแสดงว่าไม่ได้ขัดทุกครั้ง
มีบ้าง มีบ้าง
เช็ดกระจก
เช็ดกระจกเช็ดบ้างเช็ดบ้าง
เช็ดบ้าง ยิ่งบ้านกระจกเยอะเนี่ยโอ้โหลำบาก
โอ้บ้านนี้ฉันกระจกเยอะมาก
โอ้โหอย่างนี้ต้องหา
เหนื่อยเลยเวลาเช็ดทั้งที
หาคนมาช่วยเช็ดแล้ว
มีไหม
หนุ่มๆไง
ก็ต้องไปจ้างใช่ไหมล่ะ จ้างหนุ่มๆเหรอ
ให้หนุ่มๆอ่ะมาช่วยเช็ด
โอ้ยไม่ใช่ละมั้ง เราต้องเช็ดให้หนุ่มๆหรือเปล่า
อ่า ครับอ่าแต่มันมีตอนนี้มันมีของดีอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่กระจกที่บ้านเนี่ยมีเยอะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีหุ่นยนต์หุ่นยนต์มาช่วยเช็ดกระจก
หุ่นยนต์ ช่วยเช็ดกระจกจริงเหรอ
เออนี่นี่เนี่ยมีเป็นตัวอย่างนวัตกรรมหนึ่งที่มาจากงาน
โอ้โหแล้วน่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ซี อี เอส สองพันสิบสาม นะฮะเป็นยังไงไปติดตามได้ครับ
ค่ะ
ฮัชชิวฮัชชิว วันนี้ครับคุณแม่บ้านทั้งหลายไม่ต้องกลัวไปครับว่าคุณจะเหนื่อยกับการทำงานเช็ดถูบ้านกวาดบ้านล้างกระจกต่างๆวันนี้ผมไม่ได้มาเสนอขายอะไรแต่ว่าในงาน ซี อี เอส เนี่ยเขามีนะครับมาโชว์ครับหุ่นยนต์เช็ดกระจกครับก่อนหน้านี้เนี่ยแม่บ้านบางคนนะครับหรือพ่อบ้านก็ตามนะยุคสมัยดิจิตอลนี้แล้วนะครับอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าพื้นเนี่ยถูพื้นมีหุ่นยนต์มีทั้งดูดฝุ่นนะไม่ว่าจะเป็นของ iRobot นะครับอย่าง iRobot Roomba Roomba นี่ลุมดูดฝุ่นกันบ้าไปเลยนะดูดกันใหญ่เลยดูดกันบ้าดูดไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เลยบ้ามากเลย <laughs> ต่อจากนั้นอีกมีเรียกว่า iRobot Scuba ดำน้ำหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าเอาไว้เช็ดพื้นมันก็ถูพื้นไปเรื่อยล้างน้ำถูพื้นแม่บ้านชิลนั่งเล่นเน็ตนะ Facebook อะไรสบายปล่อยหุ่นยนต์ทำงานตอนนี้มียิ่งกว่านั้นเลยคือเช็ดกระจกโอ้โหสุดยอดมากๆเลย WINBOT เซเว่น ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็น เซเว่น ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็น Windows เซเว่น นะ <laughs> แต่เขาชื่อ WINBOT อีกไม่นานเดี๋ยวดู WINBOT เซเว่น เนี่ยเขาเกาะติดกระจกเลยนะเอามาถึงเกาะติดกระจกด้วยระบบสูญญากาศเกาะติดกระจกแล้วต่อสายไฟมันเป็นสายไฟนะครับเสียบกับปลั๊กนะถ้าสายไฟตึงกระจกบ้านใหญ่มากไฟไม่ถึงดูดไม่ถึงก็ต้องบอกกันว่าเขาดูดแบบอัตโนมัตินะพอก่อกระจกเสร็จเนี่ยขั้นตอนการทำงานของเขาเนี่ยเราเอาผ้าเอาผ้าถูพื้นเนี่ยนะครับที่เขามีบอกให้ว่าใช้แบบไหนไอ้ผ้าถูพื้นที่บ้านเก่าๆดำๆเน่าๆใช้ไม่ได้นะต้องไปซื้อของเขามาเป็นผ้าใส่เครื่องเสร็จแล้วนะครับติดเข้าไปที่กระจกติดกระจกเสร็จกดปุ่มอย่าลืมเสียบปลั๊กด้วยลืมเสียบปลั๊กไม่วิ่ง <laughs> ไม่ติดกระจกด้วยอันนี้หนักเลยตกออกมาพังหมดนะเสียบปลั๊กเปิดเครื่องเปิดเครื่องปั๊บเครื่องจะค่อยๆครับฉลาดมากเลยนะวิ่งลงสุดข้างล่างครับเหนื่อยครับลงเลยไม่ใช่ ลงมาข้างล่างก่อนครับแล้วกลับขึ้นไปข้างบนครับเพื่อวัดว่ากระจกคุณสูงแค่ไหนหลังจากนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆซิกแซก ซิกแซกขึ้นกระจกนะครับค่อยๆเช็ดถูเช็ดถูเช็ดถูโอ้โหอันนี้ผมยังไม่เชื่อจนกว่าจะได้ลองเห็นจริงๆนะก็ต้องรอดูเขาบอกว่าอีกเดือนสองเดือนนี้เขาจะเอาออกมาวางขายอย่างนี้แม่บ้านชิลอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถามว่าบางคนถามก่อนเลยเอาเฮ้ยไฟดับทำไงอ่ะบ้านไฟดับเช็ดอยู่ข้างบนโอ้โหล่วงปากเลยเขาฉลาดกว่านั้นมีแบตเตอรี่สำรองอยู่ข้างในโอ้ไม่ใช่กากากเกียนๆนะมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่เอาถามพอไฟดับแล้วทำไงไฟดับเสร็จเนี่ยมันจะ detect ได้ว่าโอ้โหมันฉลาดมัน detect ไฟมันดับนะมันค่อยๆเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงมาจอดอยู่ข้างล่างเรียบร้อยละไม่ตกละชิลสบายแล้วถามต่อเมื่อกี้เรื่องสายไฟโอ้โหบริษัทฉลาดมันเล่นงี้เลยมันเล่นบอกกระจกคุณใหญ่ใช่ไหมซื้อสายไฟยาวกว่าเดิม ผมบอกไม่ต้องไงปลั๊กสามตาแถวบ้านผมถูกๆที่มีอยู่ผมใช้นะต่อเอาคนไทยรับรองชัวร์ฝรั่งไปซื้อไอ้นี่แน่เลยไอ้ไอ้ไอ้สายต่อเขาอะโอ้ยเปลืองราคาแพงแน่นอนคุณแม่บ้านคงอยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ <laughs> เขาบอกเลยว่าราคาเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย เหรียญเท่านั้นเอ๊เท่านั้นหรือเปล่ามาเมืองไทยเนี่ยคาดว่าจะต้องแพงกว่านั้นแน่ๆเลยดังนั้นเนี่ยใครเอาเข้ามาขายนะครับอย่าแพงมากนะแม่บ้านคนไทยเนี่ยจะได้มีแรงซื้อไปทำความสะอาดแล้วจะได้มีเวลาเล่น iPhone สำหรับชาวโลโม่ทั้งหลาย วัยรุ่นวัยรุ่นก็ต้องโลโม่โลโม่ซื้อมากล้องพลาสติกกากๆเน่าๆซื้อมาถ่ายกันแชะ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 กล้องไม่ได้เรื่องเลยแต่ภาพนี่มันติดนะมันแนวอ่ะเด็กแนวมันแบบมันได้มันวินเทจนะเออแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบต้องมีกล้องงั้นนะอย่างบางคนเขาก็ชอบไปใช้แอปใช้รายการนี่แต่นี่เลยอันนี้ออกมาใหม่เรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างสองโลกสองคนสองแนวไฮบริดอีกแล้วเป็นตัวสแกนฟิล์มใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกนฟิล์มนะครับ เรียกว่าเป็น Lomography เลยทีเดียวนะครับเอาฟิล์มที่คุณถ่ายจากกล้องโลโมของคุณหรือคุณถ่ายจากกล้องธรรมดาอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นฟิล์มที่สมัยเก่าแก่ดึกดำบรรพ์เลยนะครับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายถ่ายทิ้งเอาไว้ตอนนี้คุณใช้สมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยอุปกรณ์นี่นะเป็นกล่องง่ายๆไซส์ประมาณขนาดนี้นะ โทรศัพท์วาง ฟิล์มใส่ ถ่ายรูปแค่นั้นเลยสแกนเล่นกันง่ายๆเอากล้องโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปเขาบอกว่าถ่ายโทรศัพท์ได้หลายรุ่นเลยทีเดียว Android iPhone อะไรแล้วแต่ค่ายไหนสาวกไหนซื้อได้หมดอ่ะไม่ต้องมาอะไรกันนะ device เดียวแบ่งเพื่อนใช้ด้วยใช้ใช้ iOS ใช้ Android ได้สบาย happy กันหมดถูกอีกต่างหากแต่ตอนนี้โปรเจกต์เขาเป็นโปรเจกต์ Kickstarter นะต้องบอกว่ากล่องนี้นะครับเขาจะนะเรียกว่าขายภายในผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นมีนานะมีนาเนี่ยเขาจะเริ่มส่งแล้วตอนนี้ไปสั่งออเดอร์ได้แล้วในเว็บ Kickstarter ส่งทั่วโลกนะค่าส่งเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยประมาณสิบเหรียญสามร้อยบาทนะส่วนราคาของเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอยู่ที่สี่สิบเหรียญเริ่มต้น Kickstarter เขามีโปรโมชั่นเป็น step step คุณเข้าไปดูในเว็บไซต์เอาราคาไม่แพงเลยพันกว่าบาทเป็นกล่องไป search หาใน Kickstarter เลยนะ Lomography Smartphone Film Scanner โอ้โหชื่อสินค้ายาวขนาดนี้ จะโปรโมทได้ไหมเนี่ย เป็นของโลโม่จริงๆเลยนะโลโม่ Official เลย ไปดูได้เผื่อดูได้ ผมก็ว่าจะไปสั่งอยู่เหมือนกัน อยากแนว เผื่อจะแบบแนวแบบแนวนิดนึง หมดลงแล้วนะครับวันนี้นะครับกับบอมโมบายบอมนะครับ สวัสดีครับ
ได้
เห็นแล้วน่าใช้มากเลย
อยากได้แต่ซื้อไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
มันแพง
มันแพงใช่ไหม
แล้วก็มันยังไม่มีมันเป็นแค่เช็ดกระจกอย่างเดียวไง
ทำไงอ่ะ มีมันมีดูดฝุ่นด้วย
ผมไม่เอาผมใช้วิธีนี้แหละเนี่ยเนี่ยผมใช้วิธีนี้
ทำยังไง
ผมก็ถูเอง
ใช้แรงงานใช่ไหม
ก็ใช้ถูเอง
ทำท่าเป็นหุ่นยนต์ด้วย ทำท่าเป็นหุ่นยนต์ด้วย
ถูเอง ถูเอง
ทำท่าเป็นหุ่นยนต์ด้วยเผื่อเผื่อว่าจะมีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ประหยัดอะ ใช่ไหม
เห็นเป็นหุ่นยนต์เทพกิจอย่างนี้
ซื้อไปใช้
ถูพื้นแล้วก็ถือถือไปใช้กี่บาท
โอ้โห
กี่บาทนำเสนอ
<laughs> โอ้โหฟรีแล้วกัน
ฟรีเลยแต่ขอสวยๆหน่อยใช่ไหม
นะฮะ <laughs> อ่านะฮะก็เป็นไอเดียดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
นะอ่ะ
ไอ ที ที่จะมีนำเสนอทุกๆวันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะ
ค่ะ ว้าวน่าเสียดายเวลาน้อยไปนิดนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ